ไปหน่อยนะ ขายช้า ซื้อช้าไปหน่อย ข่าวร้ายนะครับข่าวร้าย อาจารย์หนอมฝากผม6 ล้านมานะครับ เหลือเป็นแค่เศษกระดาษไปซะแล้ว
เอาบอกคุณหน่อยที่ออกอะไร
47 47
เลขที่ออกเลขที่ออก
โอ้ ฮะ
ข่าวลือข่าวลือนะครับข่าวลือ47ยังข่าวลืออยู่ ยังมีความหวังต่อไป
มัวไปฟังหวยแล้วนะเธอ
ตอนทุกคนเลยนะ
หมวกเขียวนี่มันอะไรวะลูกเสืออะไรวะเฮ้ยรัด หมวกเขียวลูกเสืออะไรวะ เนี่ย นี่หมวกเขียวเนี่ยนู้น
ไปอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ย
พันเปิดประชุมนะครับ เคารพท่านผู้เป็นประธาน
กุมารทอง กุมารทองมาด้วยนะครับไม่ต้องกลัว
เคารพท่านผู้เป็นประธาน
หัวตัวร้อนใช้กุมารทองได้
ไม่ สรุปหมดเลย
เดี๋ยวเราจะประชุม
ทุกคนยืนสงบนิ่ง
เอาพอค่ายผมตัวที ตอนนี้เป็นพอแล้ว
เราใช้ความผิด
เนี่ยพอค่ายนู่นผู้ในการฝึก
นี่แหละครับ
ไม่เคยรับสูตรใหม่ไม่รู้ใครพลาดแต่ผมจะล่วงก่อน
คำสั่งเรานี่คือ
โอ้ยวิกเนตอยู่แล้วผมไปแล้ว
รองผู้ในค่ายอยู่นู่น
เฮ้ยได้รัดอยู่ไหน
ไหนแล้ว
ให้กุมารทองวันนี้กุมารทองเผื่อใครปวดหัวตัวร้อนจะได้ใช้ได้
เชิญไม่ให้เกียรติสุภาพสตรีเลยกุมารเลย
กุมารทองเลย
มี ประชุมโต๊ะเหลี่ยม
บ๊อบไหนบ๊อบ บ๊อบไหนคนรายงาน
ยังไม่ตื่น
ครับ
สวัสดีท่านผู้กำกับลูกเสือ ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เราก็ พาลูกๆของเราคือลูกเสือ และเนตรนารีมา เข้าค่ายเพื่อสอบวิชาพิเศษ นะครับ ก็คิดว่า ท่านผู้กำกับทุกท่านคงได้เตรียม ความพร้อมที่จะได้ฝึก แล้วก็ ทดสอบ นะฮะ ส่วนผู้ในการ ค่ายก็จะดูสภาพทั่วๆไป คือดูตั้งแต่ สภาพของท่านวิทยากร ที่ได้เตรียม แล้วก็ ปัญหาอุปสรรค ที่จะมาทำการ ฝึกซ้อมและทดสอบ ถ้าหากว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขอให้บอก ทางผู้ในการฝึกท่านผู้ในการฝึกก็คือ ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นท่าน สุรพลที่สอนแต่ผมไม่ชัดเจนเพราะยังไม่ได้ดูคำสั่งอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอ ฝากท่านว่า ให้ ทุกคนให้เกียรติ ที่จะให้ความร่วมมือปฏิบัติ เพราะผมเชื่อว่า เรื่องของการ ปฏิบัตินั้นเป็นเรื่องของ ท่านเตรียมมาพร้อมแล้วนะฮะ คือปฏิบัติในฐานะร่วมคือหนึ่งก็คือเราต้องบอกชัดเจนในบทบาท ที่เราจะอยู่ร่วมหนึ่งคือร่วมอยู่ ร่วมอยู่อย่าทิ้งกันนะ อย่าทิ้งอย่าหนีอย่าหาย เราจะต้องเช็ค ผู้กำกับของเรา หมายถึงผู้ในการฝึก นะครับเช็ค ลูกเสือของเราหมายถึงว่าผู้กำกับกองแต่ละกอง แล้วให้ลูกเสือเช็ค
หน้าใหญ่
ว่าในหมู่ของเขาเนี่ย ลูกเสืออยู่ครบไหม เพราะนั้นอย่าปล่อยไปว่าไปเล่นน้ำ
แหมให้หมีใหญ่นี่
อาบน้ำ จนไปฝึกแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนหายไปเมื่อไหร่ เพราะนั้นผู้ ที่เป็นผู้กำกับต้องมอบหมายภารกิจให้ในหมู่ ว่าแต่ละฐานแต่อะไรต้องพร้อมที่จะไปร่วมกัน <coughs> ร่วมอยู่ร่วมกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ถ้าหากว่าเด็กของเราเนี่ยหายไปแล้ว ไม่รู้อันนี้ถือว่า เราไม่ได้บอกในหมู่เพราะว่าหมู่เขาจะมีเพียงไม่เกิน 6 ถึง 8 คนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อไปก็ ร่วมอยู่คราวนี้ก็มาถึงว่า น่าจะร่วมกินด้วยเนาะ ร่วมกินนี่มีอะไรก็แบ่งกันกินนะครับ อย่างผมนี่มีผมก็ ใส่แก้วเข้า แล้วก็ ชงกันเข้าก็แบ่งกันกินหมดแล้วเราก็ ไม่ว่ากันถ้ายังไงแล้วก็ มีอะไรก็มาบอกกันนะครับอย่าไปแอบ กินคนเดียวอะไรเงี้ยนะลูกเสือก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะเพราะนั้นผมทานที่ไหนก็
ถ้าขาดทุนไม่เอานะ
ท่านก็ไปร่วม อย่าแยกวงกันนะ
หัวเราะ
อย่าแยกวงกัน
ผมแอบกิน
นะครับ ร่วมกิน
หัวเราะน้ำตาไหล
อันนี้ก็ร่วมอะไรต่อไปก็คงจะต้องร่วมคิด ร่วมคิดคือ
ตาไหล
ถ้ามีปัญหา ขอให้
โคตรนานๆหน่อยโคตรนานๆหน่อย
ท่านช่วยกันคิด
ไปไหนแล้วล่ะอาจารย์
อย่าไปโยนให้คนใดคนหนึ่งคิด
โคตรนานๆหน่อย
นะครับ ร่วมคิดนี่สำคัญ ร่วม คิดด้วย ร่วมคิด ถ้าเราร่วมกันอย่างนี้เราก็คงจะทำให้ภารกิจของเราเนี่ยสมบูรณ์ คือเด็กเนี่ยจะได้เห็นรูปแบบ ไม่ใช่ผู้กำกับพูดแต่ผู้กำกับไม่ทำนะครับ เราคงจะต้องเป็นบทบาทที่ว่าเมื่อเราอยากให้ลูกศิษย์เห็นเนี่ยก็ไม่อยากเห็นผู้กำกับแบบ ดูดายนะครับ ระบบหมู่ เมื่อมอบหมาย ก็ขอให้ช่วยกันทำ แล้วก็เปลี่ยนกันคือว่า ถ้าคนนั้น เป็นนายหมู่ ดูแลลูกเสือมีเกียรติแปลว่ามีความดี ไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มีเงินที่นี่ไม่มีเงิน ที่นี่มีความดีนะครับ ความดีที่จะให้เราเนี่ย ยอมรับ เพราะนั้นก็ เรื่อง สหกรณ์ออมทรัพย์เขามีว่าคนที่เป็นตัวแทนของสมาชิกจะต้องไป อภิปรายแล้วก็อะไรที่เป็นประโยชน์แก่มวลสมาชิก ถ้าผมมาทันผมก็จะรอดูถ้าผมมาไม่ทันผมก็ถือว่าภารกิจนี้ ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีคนที่ เราไว้วางใจนะครับ อันนี้ในจุดของการที่ ท่านจะ มาแล้วเนี่ยไม่อยากให้เกิดเคร่งเครียดมาก นะครับ เพราะอุดมการณ์ลูกเสือนั่นคือ อะไรเขาเรียกว่าผจญภัยอย่างเนี้ย เดินมาเนี่ย นะเดินมาเนี่ยนะผจญภัยนะแล้วเดี๋ยวต้องผจญภัย ฐาน ต่างๆฐานผจญภัย ผจญภัยเนี่ย แต่ว่าภัยอันนี้ผมไม่รู้ว่าภัยอันนี้ จะ มีอะไรไหมนะ เช่นว่าอะไรบางทีเด็กโดดสะพาน โดยไม่ได้ ระมัดระวังเขาเรียกขนอง แรงหรือเอาหัวลงก็ต้องสูญเสีย ต้องผิดหวังไป ก็ขอฝากหนึ่งผจญภัย สองได้เพื่อน เพื่อนเนี่ยเมื่อเขาเล่นเขาทำ
เถื่อน ทานเถื่อนทานสามเถื่อนทาน ผจญภัยได้เพื่อนเถื่อนทาน
เราก็จะได้เพื่อนผมก็จะได้เพื่อน อย่างน้อยคืนวันนี้คงไม่ปล่อยผมมาคนเดียว ไม่ใช่ทีว่าต้องมาช่วยหรือใครบางคนมาดูผอ.ไปว่า เมาจนช่วยตัวเองไม่ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะถ้าช่วยตัวเองไม่ได้ก็คงมีคนมาช่วยดูแลผอ.บ้างนะ จริงๆมันต้องอย่างนั้นนะต้องดูแล้วผมก็จะดูแลท่านไปช่วยแต่คนไหนไม่ไหวผมก็ ต้องช่วยกันนะต้องช่วยกัน อย่างนี้ก็ต้องดูแลมันก็คือในเรื่องของว่าได้เพื่อน เถื่อนทานแปลว่า มันเป็นน้ำตกมีเถื่อนคือความเถื่อนความป่าวันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมี ก้นปล่องไหม นะ
นักเรียน
นั่นคือว่า
นะครับอาบนะครับ
มาเลเรียจะมีไหม
ไม่อาบน้ำ
มาแล้ว
คุณก็เด็กให้เขา
มากุมารเหลืองมา
ทอง
นะ
นี่กุมารเหลืองกุมารเหลืองนี่
แล้วก็สนุก ลูกเสือต้องสนุกนะครับอย่าไปทำให้เขาเครียด
เดี๋ยวกุมารทองมานี่กุมารทอง
แต่สนุกนั่นคือสนุกในเกม
มานี่ยืนใกล้ใกล้ใกล้สาว
สนุกในเกม นะเพราะนั้นถ้าท่านทำได้อย่างนี้ครบนะ ตอนท้ายเขาบอกว่าสุขสมแปลว่าเอาไปใช้แล้วก็มีความสุขที่จะอยู่ในสังคมได้ ถ้าหากว่าทำให้ลูกศิษย์อย่างนี้ได้แล้วก็อันนี้คือสำเร็จในอุดมการณ์ของลูกเสือ ก็ขอฝากว่า เราก็พยายามจะทำอย่างนั้น ทำให้เป็นตามอุดมการณ์ลูกเสือแต่ไม่ใช่มุ่งเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ
กินพวกนี้ไงช่างมันกินให้หมดตัวนี้ <laughs> อย่าให้หมด ฮะพวกนี้ยังไงช่างมัน
มื้อนี้ให้อิ่มแล้วก่อน
วันนี้ลูกศิษย์ของเราคิดอะไรอยู่ อย่าไปเผลอนะครับบางทีเนี่ย ในค่ายและครูไม่รู้ครูก็มัวแต่เมา นะครับ ยาบ้าก็ไม่มี แล้วเมื่อเด็กนี่คือยาบ้าเด็กก็คือเด็กมีไหมว่าพก เครื่องดองของเมามาเพราะเห็นครูเมาลูกศิษย์ก็จะเมา อาจจะมีนะครับอาจจะมีเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องสอดส่อง ทางผู้กำกับผมไม่ห่วงเพราะว่าไม่มียาบ้าอยู่แล้วพวกเราไม่ใช่ยาบ้า นะจะมีก็ M16 มั่งอะไรมั่งเห็นมีอยู่ M150 มั้ง ไอ M16 ตำรวจเอามา <laughs> นะครับ ก็ฝากตอนนี้เสร็จแล้วก็เรื่องของ ดูแลลูกศิษย์และต่อไปก็จะต้องดูแลว่าบอกลูกศิษย์นะครับ ว่าอยู่ด้วยกันนั้นจะต้องกระทบกระทั่งกัน กระทบกระทั่งคืออะไรคือว่าระบบหมู่เนี่ยมันเอาเปรียบกัน นะครับ ถ้าให้เขาดูกันว่าให้ช่วยเหลือกันอย่าให้กระทบกระทั่ง กระทบกระทั่งมันก็จะเกิดบางทีมันมีปัญหาครับ
Smile นะ smile smile little smile for me smile little smile for me Rosemary Rosemary
ต้องไปถ่ายคนพูด
เรามีอะไรเรามีอะไรจะต้องแบ่งกินนะจะไปแอบกินนะพอทาง
อันนี้กล่อง
กิน
อาจารย์อย่ามาถ่ายเลย
ไม่น่าเชื่อมันจะขาวอะตัวจริง
และเตรียมสตังค์ไว้เดี๋ยวเราไปใต้กัน เราไปใต้เตรียมให้เยอะๆเลย นะผมจะเป็นลูกมือแทง นะอย่างนี้นะเพราะนั้นก็ให้เตรียมใจกันอย่างนี้ การพนันไม่มี คิดว่าการเข้าค่ายครั้งนี้คงจะสำเร็จราบรื่นและบรรลุวัตถุประสงค์นะครับ โดยเราให้เกียรติกัน ตามลำดับ ลูกเสือให้เกียรติ ในหมู่ นายหมู่ ในหมู่ให้เกียรติผู้กำกับผู้กำกับให้เกียรติผู้อำนวยการค่ายผู้อำนวยการค่ายให้ ก็ให้เกียรติผู้อำนวยการฝึกก็ให้เกียรติกันอย่างนี้นะครับ มีอะไรที่ท่านจะพูดคุยก็ถาม วันนี้เราเป็นเรื่องของการที่จะให้ลูกศิษย์เห็นว่าเราเป็นผู้กำกับที่จะเป็นแบบอย่างที่แท้จริงแต่ภาคบันเทิงสบายนะ จะเล่นเท่าไหร่คือเล่นคือเล่นร้องคือร้องนะครับ ร้องตามเวลาเล่นตามเวลาใครอยากเล่นกีฬาก็เชิญใครอยากเล่นดนตรีก็เชิญ ตามเวลานะครับ มีใครจะเสนออะไรไหมครับ เชิญฮะเชิญใครจะถามอะไรเชิญฮะ ใครจะถามอะไรเชิญครับ เชิญครับ
ชุดสังวรรายงานตัวครับ
เดี๋ยวมาเอาลองคนนี้ดีกว่าเมื่อกี้ไม่ใส่เสื้อท่านรายงานผมหน่อย
ผมวิรัตนขอรายงานตัวครับ
นะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ยอดเยี่ยมเลย เอาลองที่จะเห็นว่าเนี่ยเราเห็นไหม ตอนนี้เราซ้อม ทางผู้กำกับเราพร้อมนะ เช้า นะครับเราจะพบกันครั้งหนึ่งเย็นเราพบกันแล้วนะเช้าเราก็จะสรุปกันว่าก่อนที่ไปเปิดกองเลยเราจะพบกันครั้งหนึ่งว่ามีปัญหาอะไรไหมกลางคืนเราได้แก้กันคือเราจะพบกันทั้งเช้าทั้งเย็น เช้าก็พบเย็นก็พบกันแต่ว่าที่พบกันเนี่ย มาเพื่อ มาช่วยกันคิดว่าเราจะทำอะไรให้ดี นะฮะ อะไรก็เราก็มาคุยแล้วบรรยากาศลูกเสือเป็นบรรยากาศอย่างนี้เป็นบรรยากาศที่อะไร มันมีความสุขเพราะเราให้เกียรติกัน นะว่าท่านรายงานตัวเนี่ยที่เป็นลูกเสือแท้จริง คือรายงานตัวให้เกียรติลูกเสือเป็นการให้เกียรตินะครับ ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอเชิญเรื่อง
เดี๋ยวนี่มีต่อนี้นึงครับท่านครับมีเรื่องที่จะ ขอตกลง
ถ่ายไม่ทันเลย เฮียถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันเลย เฮียถ่ายไม่ทันเลย